สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดประตูสู่ Excel ขั้นสูงทุกคนครับ จากข้อมูลตรงนี้จากโจทย์นี้อยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ด้วย Excel Macro and VBA ครับทุกคนครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงว่าคนที่จะมาถึงขั้นสูงได้ต้องกลับไปทบทวนในคลิปนี้ก่อนนี้มาจากเรื่องของการเขียนสูตรอย่างชำนาญมาก่อนทุกคนครับ เมื่อทุกคนเขียนสูตรตรงนี้อย่างชำนาญเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว Excel ขั้นสูงก็จะเป็นการต่อยอดไปเลยทุกคนครับ ในส่วนของเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้นทุกคน ติดตามผมมาได้เลยครับ ผมคลิกลงไป เริ่มต้นทุกคนครับ ไปที่ไฟล์ Option เลือกตรงนี้เป็นคำว่า Customize Ribbon เลือกตรงนี้เป็น Developer นักพัฒนาครับ คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นไปที่ไฟล์ Save As เลือกตรงนี้เป็น Excel Macro Enable Workbook แล้วก็อะไรครับ Save ความหมายตรงนี้มันสื่อถึงอะไรครับ เราต้องมีการปรับตัวทุกคนครับ นี่คือผมกำลังปรับตัวเข้าหาขั้นสูงทุกคนครับ หลังจากนั้นลุยกันเลยทุกคน Developer Record Macro Macro หนึ่ง This Workbook คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นผมเลือกคอลัมน์ B กับ C แล้วไปที่ Home Copy คลิกตรงนี้ครับ แล้วคลิกไปที่คอลัมน์ E แล้วเพจลงไปตรงๆ กดปุ่ม Escape ไปต่อที่ Data แล้ว Remove Duplicate ทุกคนครับ คลิกปุ่มโอเคครั้งที่หนึ่ง โอเคครั้งที่สองทุกคนครับ คลิกไปที่ Developer แล้ว Stop Recording หลังจากนั้นผมเลือกคอลัมน์ E กับ F Delete ออกไป แล้ว Macro เติม S แล้วลอง Run เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ Macro เติม S อีกครั้ง Edit เข้าไป เรามานั่งตั้งข้อสังเกตที่ตรงนี้ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลของผมวันต่อไปมากกว่า สิบสอง รายการ ผมควรจะปรับตัวเลขตรงนี้ไหมครับ เยี่ยมมากทุกคนครับ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหก ไปเลยทุกคนครับ ค่อยๆตั้งข้อสังเกตแล้วค่อยๆมาแก้ไขกันแบบนี้ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมต้องการอะไรเพิ่มเติม ผมคลิกไปที่ Excel ทุกคนครับ ต่อไป Macro ตัวที่สอง Record Macro แล้ว Macro สอง This Workbook คลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ จี หนึ่ง แล้วพิมพ์เป็นคำว่าจำนวนคน Enter ครับจำนวนคนมาจากไหนทุกคนครับ มาจากสูตรเขา if เติม s เปิดวงเล็บครับ แล้วหลังจากนั้นผมเลือกไปที่คอลัมน์ B ใส่คอมมาเงื่อนไข อี สอง ก็คือจังหวัดกรุงเทพ แล้วคอมมาต่อไปคอลัมน์ C ในฐานข้อมูล เงื่อนไขคืออะไรครับ เอฟ สอง ก็คือเพศหญิง แล้วผมปิดวงเล็บ Enter จบข่าว ผม Stop Recording ทุกคน หลังจากนั้นผมขอเลือกคอลัมน์ G แล้ว delete ไปก่อน แล้วไปที่ Macro เติม S แล้ว Macro สอง run หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นผมขอขยับแบบนี้ทุกคนครับ แล้วไปที่ Macro เติม S ขอเลือก Macro สอง แล้ว Edit เข้าไปครับ หลังจากนั้นทุกคนตั้งข้อสังเกตครับ ผมจะไปเขียนคำสั่งให้เขา Copy สูตรลงไปเรื่อยๆ ครั้งละหนึ่งช่อง จนกระทั่งซ้ายมือตรงนี้เป็นเซลล์ว่าง ผมก็เข้าไปเขียนต่อแบบนี้เลยทุกคน do until เคาะ space ครับ active cell dot offset offset ศูนย์ row คอลัมน์ซ้ายมือก็คือลบขวามือคือบวกอ่ะซ้ายมือก็คือลบอะไรครับ ลบหนึ่งครับ dot อะไรครับทุกคน dot value เท่ากับค่าว่าง แล้วตรงนี้ผมก็เคาะ enter ลงมา อันนี้อาจจะเคาะแท็บเข้าไป แล้วตรงนี้ผมขอพิมพ์ว่า active cell dot offset เลื่อนลงไปครั้งละหนึ่ง row ก็คือหนึ่งคอมมาศูนย์วงเล็บปิด dot select ทุกคนครับ แล้ว loop ครอบเข้าไปแบบนี้ นั่นคือประเด็น สรุปแล้วผมต้องการสั่งให้เขาอะไรครับ เลื่อนลงไปครั้งละหนึ่งช่องใส่สูตร อ่ะหนึ่งช่องใส่สูตร อ่ะหนึ่งช่องใส่สูตร อ่ะหนึ่งช่อง ตอนนี้ซ้ายมือเป็นเซลล์ว่างก็ไม่ต้องใส่สูตร อะไรแบบนี้ทุกคนครับ และผมก็คลิกไปที่ Visual Basic แล้วที่เหลือทำอย่างไรดีครับ ผมก็ลองทดสอบ เอฟ แปด ครั้งที่หนึ่ง เอฟ แปด ครั้งที่สอง เอฟ แปด ไปเรื่อยๆทุกคนครับ อ่าเห็นไหมผม เอฟ แปด ดังๆ ให้ทุกคนได้ยิน และผมอาจจะคลิกปุ่ม Run ตรงนี้ก็ได้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ตอนนี้จบข่าวก็จบอยู่ที่ไหนครับ จี สาม ตรงนี้ก็ จี สาม ถ้าเกิดว่าผมอยากให้จบที่ จี สอง ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น จี สอง ทุกคนครับ แล้ว Run หนึ่ง สอง สาม เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับ หลังจากนั้นผมจะลองแบบนี้ดูครับ ผมกลับไปที่ฐานข้อมูล แล้วผมลองทดสอบ Copy ข้อมูลลงไปแบบนี้ อ่า แล้วตรงนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อจังหวัดเป็นปทุม อ่า ผมขอพิมพ์สั้นๆนะครับ Control Enter หลังจากนั้นทุกคนครับ ผมจะ run macro หนึ่ง อ่า ต่อไปเห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อกี้สูตรมีอยู่เท่านี้ใช่ไหม แต่พอเราเขียน do until เมื่อกี้ทุกคนดูนะครับ macro สอง run หนึ่ง สอง สาม เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับ ไปเช็คดูสิครับ ถูกต้องไหมครับ นี่ครับ ปทุมธานีหญิงสามคน ปทุมธานีชายสามคน ตามนั้น แสดงว่าคำสั่งโอเคแล้วครับทุกคนครับ หลังจากนั้นผมอยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกล่ะครับ ผมก็ไป Record Macro Macro สาม This Workbook โอเค แล้วหลังจากนั้นผมเลือก อี หนึ่ง ไปที่ Home ผมต้องการสีสันในชีวิตขึ้นมาแล้วล่ะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ตามใจผม ตรงนี้ผมก็ใส่เข้าไป เอาละผมอยากได้อะไรผมก็มาปรับแต่ง Format แล้วกันทุกคนครับ อ่า ตรงนี้ผมก็ขยับขยายเนาะ และตรงนี้ก็ใส่เข้าไป ต่อไปครับผมเลือก อี สอง Control Shift ลูกศรขวา Control Shift ลูกศรลง แล้วไปที่ Conditional Formatting New Rule หลังจากนั้นผมจะมาใส่เงื่อนไขที่ Use a Formula คลิกลงไปพิมพ์เท่ากับ แล้วผมใส่เงื่อนไขว่าอะไรครับ ล็อกคอลัมน์ E ไว้เริ่มต้นที่ อี สอง ไม่เท่ากับอะไรครับ อี สาม อ่ะล็อกคอลัมน์ไว้ด้วยคอลัมน์อย่างเดียวนะครับที่เราล็อก ถ้าเกิดว่า อี สอง ไม่เท่ากับ อี สาม ต้องการตีเส้นทุกคนครับ ผมก็ไปที่ Format แล้วเลือกตรงนี้เป็น Border แล้วเลือกตรงนี้จิ้มลงไปสีดำตามนั้น แล้วโอเค แล้วโอเค เห็นไหมครับ การ Format ผมก็อยู่ที่ Macro ตัวนี้ แล้วผมก็ไปที่ Developer แล้ว Stop Recording หลังจากนั้นทดสอบอย่างไรดีทุกคน ทุกคนก็อาจจะลองไปเพิ่มมาอีก อ้าว ผมก๊อปตรงนี้อีกสมมุติครับ เนี่ยผมขอลองทดสอบ Copy ลงไป และตรงนี้ผมขอใส่เป็นคำว่า x y z แล้วกันอ่ะ Control Enter เสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปรันใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก่อนรันผมขอเลือกตรงนี้ คลิกขวา Delete แล้วไปที่ Macro เติม S Macro หนึ่ง Run เห็นไหมครับ ต่อไปครับ Macro สอง ต่อทุกคน Run อ่า ต่อไปครับ Macro สาม ทุกคน Run เรียบร้อยทุกคนเห็นไหมครับ หลังจากนั้นทุกคนครับเลือกคอลัมน์ E ถึง G อีกครั้งหนึ่งแล้วคลิกขวา Delete แล้วไปที่ Record Macro ทุกคนครับตั้งชื่อ Macro ว่า Run All แล้ว This Workbook คลิกปุ่มโอเค อย่ากระพริบตาทุกคนครับ ผมคลิกไปที่ Macro เติม S เลือก Macro หนึ่ง แล้วคลิกปุ่ม Run นี่คือ step แรกใช่ไหมต่อไป step ที่สอง Macro เติม S Macro สอง Run เห็นไหมครับ นี่คือ step ที่ สอง ถูกต้องไหมครับ ต่อไป Macro เติม S Macro สาม Run เสร็จเรียบร้อยครับ ผมต้องการยุบ Macro ทั้ง สาม ตัวให้เหลืออยู่แค่เพียงตัวเดียวก็คือ run all นั่นเองทุกคนครับ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วผมควรจะ stop recording แล้วเลือกคอลัมน์ E ถึง G แล้วคลิกขวา delete แล้วลองทดสอบอีกครั้งทุกคนครับ Macro เติม S run all แล้ว run หนึ่ง สอง สาม เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ step by step สำคัญมากทุกคนครับ นอกเหนือจากนั้นผมอยากได้ Macro เพิ่มเติมอีกไหม ผมก็ไปที่ Record Macro ตั้งชื่อว่า My Clear แล้วกัน เอาละ This Workbook โอเค ผมต้องการเคลียร์ที่คอลัมน์ไหนครับ คอลัมน์ E ถึง G แบบนี้ก็ได้ แล้วไปที่ Home แล้วไปที่ Clear แบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ แล้วแต่ครับ เห็นไหมครับ จบข่าวผมคลิกไปที่ เอ หนึ่ง แล้วตามด้วย Developer Stop Recording หลังจากนั้นผมก็ Macro เติม S แล้ว Run All เห็นไหมครับ ต่อไปอยากเคลียร์ก็ไปที่ไหนทุกคนครับ My Clear แล้ว Run เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนจบสุดท้ายทุกคน Developer แล้ว Insert ผมใช้ Form Control Button ตรงนี้ครับ คลิกลงไป ขอวาดตรงนี้แล้วกัน แล้วผมขอเลือก Macro เป็น Run All ปั๊บ แล้วผมขอเลือกอยู่ที่ปุ่มคลิกขวา Copy แล้วคลิกลงไปตรงนี้ Control V แล้วผมก็คลิกขวาต่อเลือก Assign Macro เป็นคำว่า My Clear แล้วโอเค หลังจากนั้นผมคลิกเมาส์ออกไป คลิกปุ่มที่ หนึ่ง ตรงนี้ปั๊บ คลิกปุ่มเคลียร์ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ คลิกปุ่มตรงนั้นปั๊บ คลิกปุ่มตรงนี้ปุ๊บ แล้วที่เหลือก็คลิกขวา Edit Text ก็ใส่เข้าไปว่า clear ตรงนี้ก็คลิกขวาเข้าไปแล้วบอกอะไรครับ นี่ครับ เขา if my เขาก็ได้จบข่าว เสร็จเรียบร้อย คลิกปุ่มเคลียร์ คลิกปุ่ม my เขานี่ครับทุกคนครับ นี่คือกุญแจเพื่อเปิดประตูสู่ Excel ขั้นสูง ทุกคนสามารถเรียนรู้เรียนแบบจากตัวอย่างนี้ได้ ส่วนที่เหลือก็ค่อยๆ ลองผิดลองถูกกันไปตามเหตุและผลนะครับทุกคนครับ สำหรับคนที่สนใจต่อยอดจากคลิปนี้ ผมขอแนะนำคอร์สออนไลน์บน Skill Lane เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปด้วยทุกคนครับ นี่คือ Macro VBA Level หนึ่ง นะครับ แล้วอาจจะต่อยอดไปที่ Level สอง แล้วอาจจะต่อยอดไปที่ Level สาม อีกทีก็ได้ทุกคนครับ หรือถ้าใครสนใจทั้ง สาม คอร์สพร้อมกัน ผมแนะนำให้ไปดูที่เป็นแพ็กเกจทุกคนครับ ตามนี้เลยครับ ลองพิจารณาดูนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม